For a Why ช่วงเวลาครู่หนึ่งที่จะพาคุณไปหาคำตอบของเรื่องที่สงสัย
มาสวมวิญญาณเจ้าหนูจำไมไปกับพวกเราสองคน หนูดีดีการัตและ
ปิ่นกิ่งศักดิ์
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ For A Why Podcast ค่ะ ตอนนี้ทุกท่านนะคะก็อยู่กับหนูดีดีการัตค่ะ แล้วก็
ปิ่นกิ่งศักดิ์ค่ะ ก็พวกเราสองคนเป็น host ใหม่ประจำรายการ For a Why Podcast ในซีซั่นสองนี้นี่เอง ก็หลังจากนี้ตลอดซีซั่นก็จะเจอกับพวกเราสองคนไปยาวๆเลยทีเดียว เป็นไงบ้างหนูดีมาอัด podcast ครั้งแรกเมื่อคืนนอนหลับหรือเปล่า
โห ตื่นเต้นมากเลยค่ะพี่ปิ่น ก็คือกลัวพูดผิดมาก เพราะว่าไม่เคยอัด podcast มาก่อนเลย อยากจะบอกว่าแบบเป็น host แบบมือใหม่แกะกล่องมากๆเลยค่ะ
เหมือนกัน เหมือนกันเลยเลยเราทั้งสองคน มีความแบบเฮ้ยวันนี้มาจะเป็นยังไงบ้าง แล้วรู้สึกว่านอนยากขึ้นไหม หลังจากที่บอกว่ารู้สึกกังวลเมื่อวานแบบนอนไม่หลับเลยอะแบบตอนเด็กๆอะมันจะชอบมีแบบเวลาจะไปทัศนศึกษาครั้งแรกอย่างเงี้ย ตื่นเต้นนอนไม่หลับ เมื่อคืนมีอาการแบบนี้บ้างหรือเปล่า
โหย จะบอกว่าตื่นเต้นกว่าไปทัศนศึกษาตอนเด็กๆอีก เพราะว่าแบบโอ้โห วันนี้ต้องมาอัดแล้วแบบเฮ้ย เป็น เป็นประสบการณ์ เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ครั้งแรกเลย ก็คือตื่นเต้นมาก แล้วก็แบบตอนกลางคืนนี่ก็คือนอนปุ๊บแบบทุกอย่างวิ่งเข้าหัวฟุ้งซ่านมาก แบบเฮ้ย จะทำได้ไหมนะ จะแบบเอ้ย ทำได้ดีหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ พี่ปิ่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่า
เป็นคล้ายๆกันเลย แต่ว่าต้องรีบนอนเพราะว่าวันนี้ต้องมีงานมาทำนั่นเอง เออ แต่ว่าสำหรับเรานี้เมื่อคืนถึงจะบอกว่าแบบมีความแบบว่าคิดฟุ้งซ่าน แต่ว่าเมื่อคืนก็ยังโชคดีว่าไม่ได้ถึงขั้นว่าจะนอนไม่หลับขนาดนั้น เออ แต่ว่าหนูดีอะเคยเจอเรื่องที่ทำให้รู้สึกแบบนอนไม่หลับมาบ้างไหม
จริงๆ โดยปกติแล้วอ่ะหนูเดียเป็นคนนอนง่ายมาก แบบเป็นคนที่เพื่อนชอบบอกว่าหัวถึงหมอนปุ๊บหลับเลย เป็นบุคคลแบบนั้นเลย แต่ว่าอย่างเหตุการณ์เมื่อคืนหรือก่อนหน้านี้อะไรเงี้ย จะเป็น จะเกิดขึ้นเป็น rare item มากๆ ว่าแบบเออเหมือนบางทีเรากำลังเครียดหรือกังวลกับอะไรต่างๆ มันเลยทำให้แบบในหัวเราคิดไม่ตกจนแบบเรานอนไม่ได้เลยพี่ปิ่น
เออ จริงๆก็คล้ายๆกันเลยอ่ะ เพราะว่าถึงเมื่อคืนเราจะบอกว่าเราไม่ได้ถึงขั้นว่านอนไม่หลับ แต่ว่าจากที่เคยรู้สึกแบบนอนยากมาก่อนในช่วงเวลาก่อนหน้าเนี้ย ก็จะเป็นช่วงที่มีอะไรให้แบบคิดเยอะๆเนี่ยแหละ เออ เวลามันมีอะไรในหัว มันจะแอบรู้สึกว่ามันนอนยากนิดนึง อืม
ความจริงนะคะ สมองของเราเนี่ยทำงานอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แบบไม่ได้หยุดพักเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลากินข้าว เวลานอน เวลาตื่น เวลาทำกิจกรรมต่างๆนะคะ สังเกตได้เลยค่ะ จากการที่เราเนี่ยอาจจะสามารถควบคุมความฝันของตัวเองได้ เหมือนบางครั้งคนบางคนอาจจะรู้สึกสงสัยว่า เฮ้ย ทำไมวันนี้เราอยากฝันแบบนี้ แล้วเราก็ฝันแบบนั้นเลย ซึ่งมันก็เกิดจากเรื่องนี้ล่ะค่ะ แล้วก็จากการวิจัยนะคะ พบว่าสมองของคนเราเนี่ยมีความคิดเกิดขึ้นต่อวันเนี่ยถึง เจ็ดหมื่น เรื่องกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลย ดังนั้นช่วงเวลาก่อนนอนเนี่ยเราก็คงไม่สามารถบังคับสมองให้ไม่ทำงานได้นะคะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถหยุดคิดเรื่องต่างๆได้เช่นกันค่ะ แล้วถ้าถามนะคะว่าทำไมถึงเกิดความฟุ้งซ่านขึ้นตอนที่เราจะนอนเนี่ยนะคะเรื่องนี้ยังไม่ได้มีผลวิจัยออกมาอย่างชัดเจนนะคะ เราก็เลยรวบรวมข้อมูลความเป็นไปได้ต่างๆเนี่ยมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ
จริงๆจากที่เมื่อกี้หนูดีบอกว่าวันวันหนึ่งอะเรามีเรื่องให้คิดแบบ เจ็ดหมื่น เรื่องต่อวันอะมันเยอะมากเลยนะทั้งที่แบบเรามีเวลาแบบหักเวลานอนนอนแปดชั่วโมงเรามีเวลาแค่สิบหกชั่วโมงอะเราแบบมีเรื่องในหัวเยอะขนาดนั้นอะจริงๆส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่านี่แหละความคิดเราเยอะเกินไปแล้วระหว่างวันที่เราเจอเหตุการณ์หลายๆอย่างอะเราไม่ได้มีเวลาที่จะให้กับการคิดถึงมันขนาดนั้นอะอย่างเราอาจจะต้องแบบไปเรียนหนังสือไปทำงานไปใช้ชีวิตใน part อื่นของเราอะก็ไม่ได้มีเวลามานั่งแบบจมจ่ออยู่กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะงั้นสุดท้ายเหตุการณ์นั้นนะมันก็จะติดเหมือนแบบเป็นภาพในหัวมาเรื่อยๆจนมันถึงเวลาก่อนนอนเงี้ย คือคิดว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกเหมือนกันว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเองมากที่สุดอะเวลาที่เราจะนอน มันเป็นช่วงที่เรามันจะต้องปิดไฟเนาะเงียบสงบแล้วก็แบบเป็นส่วนตัวไม่มีโทรศัพท์ไม่มีเสียงไม่มีแสงคือมันไม่มีแบบว่าสิ่งเร้าอื่นที่จะเบี่ยงเบนความสนใจของเราไปจากความคิดของเราเองเลยอะ เออก็จะบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาก่อนนอนมัน เอื้อให้เราได้แบบคิดถึงอะไรหลายๆอย่างเงี้ยก็คิดว่าได้อืมได้เหมือนกัน คืออาจจะยกตัวอย่างแบบสมมุติวันเนี้ยเราไปร้านกาแฟตอนเช้าแล้วเราเจอแมวตัวนึงนั่งอยู่หน้าร้านแล้วเราแบบแมวน่ารักมากแต่ว่าเราอะต้องรีบซื้อกาแฟแล้วต้องไปเรียนต่อสมมุติไปเรียนต่อเราก็จะเหมือนปล่อยผ่านเรื่องแมวไปแล้วเราก็ไปใช้ชีวิตไปเรียนหนังสือทำนู่นทำนี่พอถึงเวลาก่อนนอนอะอยู่ๆมันอาจจะคิดขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยเมื่อเช้าเราเจอแมวตัวนึงที่ร้านกาแฟตรงนั้นด้วยอะแมวอุ้ยตัวนั้นน่ารักจังเลยไม่ค่อยเจอแมวสีนี้เลยนะตอนที่แบบเราไปถึงมันกำลังทำอะไรอยู่มันนอนอยู่อะไรอย่างเงี้ยหรือคิดว่าแบบถ้าพรุ่งนี้ไปร้านกาแฟนี้อีกอะจะได้เจอแมวอีกไหมมันก็เออคิดไปได้เรื่อยถึงแบบแมวตัวนั้นอะทั้งๆที่มันเป็นแค่เหตุการณ์นึงที่เกิดในชีวิตเราแบบผ่านไปแค่แวบเดียวเมื่อตอนกลางวันอย่างเงี้ย หรือบางทีเวลาเราคิดก่อนตอนกลางคืนก่อนนอนเราอาจจะคิดรวมไปถึงเรื่องน่าอายในอดีตอะบางทีมันแบบติดอยู่ในหัวเนาะมันไม่ลืมอะหรือบางทีก็ไปกังวลเกี่ยวกับเรื่องในอนาคตกลายเป็นว่า ตอนก่อนนอนคือมีอะไรให้คิดได้เยอะมากมายไปหมดเลยจริงๆ
จริง หนูดีก็เป็นเหมือนกันเลยแบบโอ้โหคิดทั้งเรื่องที่มันคาอยู่ในหัวหรือบางทีเราอาจจะลืมมันไปแล้วด้วยซ้ำแต่จริงๆคือมันยังติดอยู่ในหัวเนาะ และอีกหนึ่งสาเหตุที่หนูดีแบบนอนไม่หลับเลยนะพี่ปิ่นบางทีอะหนูดีรู้สึกว่ามันเกิดจากเรื่องง่ายๆเลยเช่นบางทีอะหนูดีอะพยายามที่จะนอนเหมือนพยายามจะปรับเวลานอนของตัวเองก็เลยพยายามจะนอนให้เร็วขึ้นนอนในเวลาที่ตัวเองยังไม่ง่วง เหมือนสมองเรามันยังแบบทำงานอยู่อะแล้วเหมือนเราพยายามไปฟอร์สให้มันนอนแบบณเวลาที่เราต้องการอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราอะไม่สามารถนอนหลับได้แล้วพอเราไม่สามารถนอนหลับได้ใช่ไหมคือพวกความคิดต่างๆที่พี่ปิ่นพูดไปเมื่อกี้เลยทั้งแบบความกังวลเรื่องงานหรืออาจจะเป็นเรื่องอะไรที่เรายังไม่ลืมที่ค้างคาอยู่ในใจเราเงี้ยมันก็วิ่งเข้ามาในหัวเราแบบเยอะมากๆจนทำให้หนูดีแบบไม่สามารถที่จะนอนได้เลย และอีกเหตุผลหนึ่งนะพี่ปิ่นที่แบบทำให้หนูดีรู้สึกว่าการนอนเนี่ยมันแบบเป็น มันทำได้ยากแล้วก็แบบมันเป็นมันดูเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแต่น่าสนใจอ่ะก็คือเรื่องแสงสว่างพี่ปิ่นพี่ปิ่นเคยเป็นไหมแบบที่เหมือนกับว่าเฮ้ยเราเปิดไฟบางคนเปิดไฟนอนไม่ได้นะหรือบางคนแบบ เออเขาอาจจะใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าเจอแสงจากหลอดไฟจอโทรศัพท์หรือจอโทรทัศน์ก่อนเข้านอนอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นแสงที่ทำให้เราเหมือนนอนไม่หลับเพราะว่ามันเหมือนมันมีผลต่อการแบบ การทำงานของร่างกายหรือการกระทบต่อนาฬิกาชีวิตของเราอ่ะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยแบบแสงจากดวงอาทิตย์เนาะตั้งแต่แบบโอ้โห จะเรียกว่าอดีตกาลเลยก็ได้ก็คือทุกคนก็คือเหมือนเอ่อตื่นตามดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ขึ้นเราก็ตื่นเพราะว่าถือว่าเช้าแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเหมือนแสงมันก็เลยกลายเป็นแบบตัวสำคัญของนาฬิกาชีวิตวงจรการตื่นแล้วก็หลับของร่างกายแต่เมื่อมีแสงในลักษณะเดียวกันเนี่ยแต่ว่าเป็นแสงที่เราแบบสร้างขึ้นเองอย่างเช่นโทรศัพท์บ้างคอมพิวเตอร์บ้างหรืออาจจะเป็นแบบเครื่องมือสื่อสารอื่นๆอะไรเงี้ยหรือเทคโนโลยีอื่นๆในปัจจุบันเนี่ยมันเลยทำให้วงจรชีวิตปกติของเราที่เราแบบเออ แบบเหมือนใช้ชีวิตปกติเนี่ยมันเริ่มรวนหรือว่าแบบรบกวนจากแสงเหล่านั้นอย่างเช่นโอ้โหง่ายๆเลยหนูดีเชื่อว่าทุกคนต้องเป็นเพราะหนูดีเองก็เป็นก็คือนอนดูโทรศัพท์ก่อนนอนอาจจะแบบ ฟัง YouTube บ้างแหละหรืออาจจะ อาจจะเล่นโทรศัพท์ไถโซเชียลบ้างแล้วมันก็เลยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแบบตาแบบเหมือนตื่นเต็มตามากๆเลยเพราะว่าเหมือนร่างกายตอบสนองการเจอแสงสว่างเหล่านั้นว่าแบบเฮ้ยมันคือเวลาที่เราต้อง active มันคือเวลาที่เราต้องตื่นตัวมันคือเวลาที่เจอแสงปุ๊บเราต้องแบบมีพลังอะไรอย่างเงี้ยจนมันทำให้ในเวลาที่เราสมควรจะต้องนอนเนี่ยกลายเป็นว่าเราไม่สามารถที่จะนอนได้หรืออาจจะแบบรู้สึกเฮ้ยนอนไม่หลับเลยรู้สึกตื่นตัวต้องขึ้นมาทำอะไรสักอย่างทำให้การนอนของเราเนี่ยมันยากขึ้นไปอีกอะพี่ปิ่น
อันเนี้ยเห็นด้วยมากๆ เพราะว่าเราก็เป็นอีกคนนึงเหมือนกันที่เล่นโทรศัพท์ก่อนนอน แล้วก็รู้สึกว่ามันมีผลจริงๆนะ เออ จากทั้งหมดที่เราพูดกันมาเนี่ย ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วปัญหาเรื่องของการคิดฟุ้งซ่านก่อนนอนอ่ะ มันมีแบบหลายสาเหตุมากๆอ่ะ ทั้งเรื่องของแบบความคิดที่มันเยอะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของคนเรา แล้วก็มีเรื่องของสภาพแวดล้อมที่มันไม่อำนวย หรือเรื่องแบบความยังไม่ง่วงก็ต้องนอน หรือแสงจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างเงี้ย ซึ่งวันเนี้ย เราก็เลยมีเหมือนเทคนิคดีๆเล็กๆน้อยๆแบบมาฝากในแบบปัจจัยบางอย่างที่เราสามารถควบคุมมันได้เนาะ เพื่อที่จะให้การนอนหลับของเรามันเป็นไปได้ง่ายมากขึ้น ก็อย่างเรื่องของแสงสว่างที่เมื่อกี้บอก เออ เราก็เห็นด้วยมากๆแหละเรื่องแสงสว่างอันเนี้ย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก่อนที่จะนอนอ่ะ การที่จะลดการใช้เวลาที่จะอยู่หน้าจออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี้ยก็น่าจะสามารถช่วยได้เหมือนกัน เพราะว่ามันก็จะเหมือนเป็นการให้เราเจอกับความเป็นจริงว่าตอนนี้มันมืดแล้วนะ มันไม่มีแสงไฟแล้วนะ ร่างกายก็จะได้รู้สึกว่าอยากนอน แล้วจริงๆอันเนี้ยมันมีวิจัยด้วยนะที่บอกว่าถ้าตอนกลางวันเราอะออกไปใช้ชีวิตที่แบบเจอแสงอะ ตอนกลางคืนเราจะนอนหลับดีขึ้น เออ เพราะงั้นจริงๆแล้วอะการที่ตอนกลางวันเราออกไปแบบเจอแสงอาทิตย์อย่างเงี้ย ให้มันโดนตัวเราบ้างสักนิดนึง น่าจะช่วยให้เราแบบนอนหลับได้ดีขึ้นเหมือนกัน ลองไปใช้ชีวิตข้างนอกดู ซึ่ง อันเนี้ยก็รู้สึกว่าเห็นด้วยนะ เพราะว่าช่วงโควิดแรกๆที่แบบต้องอยู่แบบกักตัวอยู่ในห้องนานๆอย่างเงี้ย มันจะมีความรู้สึกแบบลืมวันลืมคืนอ่ะ การนอนช่วงนั้นก็แย่ไปหมดเลย อืม แล้วก็จริงๆนอกจากนี้ ด้วยความที่บอกว่าสมองเรามีเรื่องให้คิดเยอะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะนอนเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงการไปหาเสพเนื้อหาดูหนังดูข่าวดูละครอะไรที่มันจะทำให้เราแบบเกิดความกังวลหรือแบบเกิดเป็นไอเดียให้เราไปคิดต่อตอนนอนอย่างเงี้ย เออลดความคิดฟุ้งซ่านเราด้วยการที่ไม่หาคอนเทนต์อะไรเข้าไปในหัว รวมถึง หลีกเลี่ยงอะไรที่มันเป็นแบบความระทึกขวัญอะแบบหนังสยองขวัญหนังผีที่เราดูแล้วเรารู้สึกว่าใจเราเต้นแรงอะเออพอใจเต้นแรงมันก็จะยิ่งตื่นตัวเนาะอย่างที่บอกบางทีพอเราตื่นตัวมันก็ยิ่งนอนยากขึ้น อันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆที่เราเอามาฝากกันเนาะเพราะคิดว่าแบบหลายๆคนที่เจอปัญหานี้อยู่อะก็น่าจะรับมือกับมันยากแหละมันเป็นความน่าหงุดหงิดอะการนอนไม่หลับแล้วแบบความคิดเยอะก็หวังว่าน่าจะแบบมีคุณผู้ฟังที่เจอปัญหานี้แล้วสามารถเอาเทคนิคนี้ไปใช้เพื่อช่วยแก้ปัญหาการนอนตัวเองได้นะคะ
จริงค่ะ ก็นอกจากแบบคุณผู้ฟังที่กำลังรับชมอยู่แล้วก็คือพวกเราเองก็คิดว่าน่าจะใช้วิธีเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีเลย เพราะว่าหนูดีเองก็เป็นหนึ่งในบุคคลเนาะที่ตั้งแต่เรียนออนไลน์มาตัวหนูดีเองก็นั่งอยู่แต่หน้าจอคอมออกไปสัมผัสแบบสภาพอากาศภายนอกน้อยมากอะไรอย่างนี้ก็หวังว่าเราจะสามารถช่วยคุณผู้ฟังที่กำลังประสบปัญหานี้อยู่นะขอให้คุณผู้ฟังแบบปรับนาฬิกาชีวิตกลับมาได้ไวๆนะคะแล้วก็ขอขอบคุณบทความดีๆนะคะจาก The Momentum นะคะ Very Well Mind Size to Go นะคะ Everyday Health แล้วก็ The Reuters ด้วยค่ะแล้วก็ฝากทุกๆคนนะคะติดตาม อี พี ต่อๆไปของ For A Why Podcast ของพวกเราด้วยจะมาเจอกับหนูดีแล้วก็พี่ปิ่นอีกต่อๆไปเรื่อยๆเลยยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อพวกเราแล้วก็ติดตามกันต่อด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ